ยินดีต้อนรับผู้ฟังที่รัก แม้จะมีลักษณะภายนอก แต่ความชัดเจนยังคงเผยออกมาอย่างต่อเนื่องในใจและหัวใจของใครหลายคนทุกวัน ผู้คนที่ธรรมดาใช้ชีวิตแบบธรรมดาต่างตื่นขึ้นพร้อมกับความจริงที่ว่าโลกมีอะไรมากกว่าที่พวกเขาถูกสอนให้เชื่อ พลังงานแสงความถี่สูงที่เข้ามากำลังชี้นำผู้ที่เปิดกว้างไปสู่การตรวจสอบความเชื่อส่วนบุคคลและทั่วโลกที่ยอมรับโดยสุจริตและไร้อัตตา สิ่งนี้ทำให้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาตระหนักว่าสิ่งที่โลกส่วนใหญ่ถือว่าจริงและถูกต้องนั้นไม่ใช่ เมื่อบุคคลจำนวนมากตื่นขึ้นสู่จิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียว กลุ่มสากลจะเริ่มสะท้อนในระดับที่สูงขึ้นโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะทำให้ผู้ที่เปิดรับสามารถเข้าถึงความคิดเรื่องความจริงได้ง่ายขึ้น ผู้คนจำนวนมากเริ่มตระหนักถึงข้อผิดพลาดที่แฝงอยู่ในกฎ กฎหมาย คำสอน ซึ่งมีพื้นฐานมาจากความแตกแยก และได้ปกครองจิตสำนึกของโลกมาหลายยุคหลายสมัย สิ่งนี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ที่เติบโตและได้ความเชื่อในการแยกตัวจากพระเจ้า คน สัตว์ พืช และสิ่งมีชีวิตที่มองเห็นและมองไม่เห็น เป็นสภาวะของการถูกสะกดจิต โลกเป็นจักรวาลทางจิตวิญญาณที่มีบุตรและธิดาของพระผู้เป็นเจ้า แต่เมื่อการตีความผ่านความคิดที่มีความเชื่อเรื่องความเป็นทวิลักษณ์ สองพลัง และการแยกจากกัน โลกจะแสดงประสบการณ์ความดีและความเลว ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้เป็นตัวแทนของแนวคิด โลกเป็นการแสดงออกที่สมบูรณ์แบบ ของแนวคิดอันศักดิ์สิทธิ์ ในความคิดของพระเจ้า เช่นเดียวกับที่ทุกคนเป็น แต่เมื่อโลกถูกตีความ ผ่านจิตสำนึกสามมิติ ส่วนใหญ่ จะเห็น และสัมผัสประสบการณ์ผ่านสภาวะ ของภาพลวงตาสากล มักจะเป็นนักเรียนที่มีวิวัฒนาการ ของความจริง ที่สะดวกสบาย ในจิตวิญญาณของพวกเขา พบว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง และไม่มีอะไรคงเดิม เทคนิค ความพยายามจริงสำหรับการตั้งศูนย์ ดูเหมือนจะไม่ได้ผลอีกต่อไป มัคคุเทศก์ดูเหมือนจะไม่ตอบสนองอย่างรวดเร็ว การไกล่เกลี่ยรู้สึกถึงไม่เหมือนเดิม การปฏิบัติทางจิตวิญญาณ ที่คุ้นเคย ได้รับการยอมรับ มีพื้นฐานมาจากการแยกตัว และการชำระล้าง พลังงานเก่า ดูเหมือนจะกลายเป็นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณเบื้องต้น นี่ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นการบ่งชี้ ถึงการสำเร็จการศึกษา ไปสู่สภาวะจิตสำนึกใหม่ ซึ่งไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เคยได้ผลดีอีกต่อไป วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ เป็นการเดินทางผ่านช่วงชีวิต และสภาวะของจิตสำนึก ที่มักจะเริ่มต้นด้วยการบูชารูปเคารพ จากนั้นจึงไปสู่ลัทธิอเทวนิยม จากนั้นจึงไปสู่ศาสนา ที่จัดตั้งขึ้น ทั้งตะวันออกและตะวันตก จากนั้นจึงไปสู่ อภิปรัชญา เป็นอากัปกิริยาของจิตแทบทุกดวง แต่เหมือนที่มาก่อนหน้า คือต้องแก้ไข รักษา หรือเปลี่ยนภาพร้ายให้เป็นดี ด้วยความเชื่อที่ว่า แยกกันอยู่ ต้องทำพิธีบางอย่าง พกติดตัวไว้ ก้อนหินหรือคริสตัลนั้น ใช้น้ำมันนี้ หรือพิธีกรรมบางอย่าง เพื่อให้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถให้สิ่งที่คุณแสวงหาได้ เพราะมันอยู่นอกตัวคุณ พวกเขาสามารถช่วยได้ เพราะพลังของพวกเขาสามารถสะท้อนและปลุกพลังเดียวกันนี้ที่มีอยู่ในตัวคุณ ผู้ศึกษาความจริงหลายคนติดอยู่ในขั้นเลื่อนลอยของการตื่นรู้ เพราะเทคนิคเหล่านี้มักจะใช้ได้ผล และให้ความรู้สึกถึงความสมบูรณ์ทางวิญญาณ มีจุดที่ผู้แสวงหาความจริงที่จริงจังทุกคนต้องละทิ้งแนวปฏิบัติเหล่านี้ ที่เชื่อว่าจำเป็นสำหรับการติดต่อกับพระเจ้า และยอมรับความเป็นหนึ่งเดียวจริงๆ หลายคนศึกษาและเข้าใจว่า ตัวตนที่แท้จริง จิตวิญญาณ คือจิตสำนึกของพระเจ้าที่แยกเป็นรายบุคคล แต่อัตตาของพวกเขาโน้มน้าวให้พวกเขาละทิ้งข้อมูลนี้ ด้วยความเชื่อที่ว่า ความจริงที่มีชีวิต เคยเป็นและใช้ได้สำหรับวิสุทธิชน แต่ใช้ไม่ได้และไม่สามารถบรรลุได้สำหรับคนทั่วไป หลายคนเตรียมพร้อมทางจิตวิญญาณ ที่จะก้าวเข้าสู่และใช้ชีวิตในระดับเวทมนต์ ซึ่งไม่ใช่การนุ่งห่มจีวร นั่งสมาธิ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างธรรมดาจากจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ทำได้หลายคนทำแล้ว และอีกหลายคนกำลังปฏิบัติอยู่ เหตุผลประการหนึ่งที่คุณต้องการอยู่บนโลกในเวลานี้ คือพลังงานที่มีความถี่สูง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลก เปิดโอกาสให้บุคคลต่างๆขึ้นไปทางวิญญาณ ในขณะที่ยังคงอยู่ในร่างกาย หลายคนได้บรรลุถึงสภาวะจิตสำนึกที่เตรียมพร้อมที่จะก้าวข้ามอัตตา และปล่อยให้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรู้ว่าคุณต้องดำเนินชีวิตด้านนั้น ในฐานะและผ่านตัวคุณ เป็นการละทิ้งความพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะแก้ไข เปลี่ยนแปลง รักษา ล้าง หรือลบ รูปลักษณ์ส่วนตัว หรือโลกภายนอกผ่านสภาวะของจิตสำนึก ที่ตระหนักว่าทุกสิ่งที่ต้องการการแก้ไข หรือการรักษานั้นไม่ใช่ความจริง พระเจ้าทรงกำหนดหรือค้ำจุนไว้ แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเชื่อโดยแยกจากพระเจ้า มันคือการมีความกล้าที่จะยอมจำนนต่อสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้ว และยอมให้มันเป็นผู้จัดหานำทางผู้คุ้มครอง และเป็นครูของคุณ คุณไม่สามารถและจะไม่ได้ยินเสียงเล็กๆที่ยังคงอยู่ในตัวคุณ หากคุณเชื่อมต่อกับสื่อ เทคโนโลยี หรือกิจกรรมภายนอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวัน อัตตา ความรู้สึกของตัวเองที่รู้สึกแยกจากพระเจ้า จะอยู่ที่นั่น เพื่อบอกคุณเสมอว่าต้องทำอะไร เมื่อไร และทำอย่างไร ด้วยน้ำเสียงที่กลบเสียงเงียบภายใน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้องมีเวลาเงียบๆ ทำสมาธิในแต่ละวัน จนกว่าสติ กลายวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ เป็นกระบวนการ มันไม่ง่ายเลยที่จะเปลี่ยนจากการชี้นำที่คุ้นเคยของอีโก้ มาเป็นการฟังและวางใจภายใน คุณได้ใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์ที่ประสบทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายมาหลายร้อยช่วงชีวิต ซึ่งอัตตาเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นในการอยู่รอด อัตตาทำหน้าที่ได้ดีในสถานการณ์รับรู้ก่อนหน้านี้ และยังคงให้บริการบนโลกในปัจจุบัน แต่อัตตาสามมิติ พยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นกำลังหลักในการชี้นำและทำให้คุณผ่านการแก้ปัญหา ความคิด การปฏิบัติทางจิตวิญญาณ ซึ่งได้ผลดีในสภาวะจิตสำนึกก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณอาจล่าช้า เพิกเฉย ปฏิเสธ และต่อต้าน แต่ไม่เคยหยุด เพราะความเป็นจริงคือพระเจ้าองค์เดียวที่แสดงออกถึงตัวตนในรูปแบบ และความหลากหลายที่ไม่สิ้นสุด ระยะเวลาไม่มีอะไรอื่นที่เป็น คุณที่ทำงานหนัก ศึกษา ฝึกฝน และแสวงหาพระเจ้าผ่านการปฏิบัติ ความเชื่อและศาสนามาตลอดชีวิต ได้พัฒนาและพร้อมที่จะก้าวไปสู่เวทมนต์ การตระหนักรู้ ยอมรับในความเป็นหนึ่งเดียวของคุณ เริ่มฟังเสียงเล็กๆที่ยังคงอยู่ภายใน แทนที่จะตั้งคำถามและแสวงหาจากภายนอก มัคคุเทศก์ของคุณพร้อมให้ความช่วยเหลือเสมอ แต่การแสวงหาความคิดเห็นจากพวกเขาในทุกสถานการณ์ แทนที่จะทำงานทางจิตวิญญาณของคุณเอง จริงๆแล้วเป็นรูปแบบหนึ่งของการมองออกไปนอกตนเอง คุณได้ทำงานและพร้อมที่จะไว้วางใจ พักผ่อนและพึ่งพาความเป็นจริงของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอง ตัวตนที่สูงกว่าของคุณ คุณที่ไม่เคยละทิ้งความเป็นหนึ่งเดียวและรวบรวมความรู้ที่ไม่สิ้นสุด ความสามัคคี ความอุดมสมบูรณ์ การปกป้อง ความคิดสร้างสรรค์ สันติภาพ ความสุข ความรัก เนื่องจากพระเจ้าเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว ไม่มีสิ่งอื่นในอาณาจักรทางกายภาพ ที่มีอำนาจในตัวของมันเอง คำพูดหรือการกระทำไม่ได้เกิดขึ้นเอง แขนไม่สามารถต่อยหรือลูบคลำในทันใดได้ ทุกอย่างถูกควบคุมโดยสติ เพราะสติคือสิ่งที่มีอยู่ เราไม่ได้บอกให้คุณเลิกใช้ยา หยุดกิน หรือพยายามดำเนินชีวิตตามความเป็นจริง ก่อนที่คุณจะมีสติสัมปชัญญะ เพราะการทำเช่นนั้นจะไม่มีอะไรมากไปกว่ากิจกรรมอัตตา เรากำลังบอกว่าพวกคุณหลายคนพร้อมแล้ว มากกว่าพร้อมที่จะเริ่มฝึกฝนและใช้ชีวิตจากระดับของความจริงที่คุณแสวงหาและบรรลุ ในขณะที่แยกตัวออกจากเครื่องมือ ที่คุณให้อำนาจแก่ศาสนา ประเพณี พิธีกรรม กฎหมาย สังคม ความเชื่อ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่ดำรงอยู่ ไม่ใช่การเพิกเฉย ต่อต้าน หรือปฏิเสธ สิ่งที่ปรากฏ แต่เป็นการ ใช่ ฉันเห็นคุณ รู้สึกถึงคุณ ยอมรับคุณ และชอบหรือไม่ชอบคุณ แต่ฉันรู้ว่าพระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่ง ดังนั้นจึงสามารถสำแดงตัวตนได้เท่านั้น โดยปฏิเสธการปรากฏของความเป็นทวิลักษณ์ การแยกจากกัน และพลังสองอย่าง ว่าไม่มีอะไรมากไปกว่าการสำแดงของความเชื่อส่วนรวม และส่วนบุคคล ในการแยกออกจากกัน แล้วไปทำสิ่งที่ต้องทำ คุณได้ทำงานแล้ว และในที่สุดความจริงนี้จะกลายเป็นสภาวะจิตสำนึกของคุณ เริ่มจริงจัง ใช่ เชื่ออย่างจริงจัง ลงมือทำ และดำเนินชีวิตจากการรับรู้ระดับสูงสุดของคุณ เพราะชอบหรือไม่ คุณเป็นและได้รับการสำนึกในพระเจ้าเป็นปัจเจกบุคคลมาโดยตลอด เรากลุ่มอาร์คทูเรียน